วิธีการค้นหาคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ของ Amway จาก Facebook ทำได้ง่ายๆ โดยจะขอยกตัวอย่างจาก Facebook Amway Thailand และ Nutrilite Thailand ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไปที่หน้า Facebook Page Amway Thailand กดไปที่จุด สาม จุด ปุ่มจะอยู่บริเวณกลางหน้าจอด้านขวามือสุด หลังจากนั้นให้กดไปที่แว่นขยายที่มีคำว่าค้นหา ขั้นตอนที่ สอง กดที่แถบด้านบนและพิมพ์ชื่อผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ เช่น Glister จากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาตรงแป้นพิมพ์ที่มุมขวาล่าง เพียงเท่านี้คอนเทนต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Glister ก็จะมาปรากฏบนหน้าจอ สามารถเลื่อนหาคอนเทนต์ที่คุณต้องการได้เลย หรือหากคุณต้องการค้นหาคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ Nutrilite ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Page Nutrilite Thailand และทำขั้นตอนเดียวกับ Facebook Amway Thailand โดยกดที่จุด สาม จุดบริเวณกลางหน้าจอด้านขวามือสุด หลังจากนั้นให้กดไปที่แว่นขยายที่มีคำว่าค้นหา กดที่แถบด้านบนและพิมพ์ชื่อผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ เช่น Body Key จากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาตรงแป้นพิมพ์ที่มุมขวาล่าง เพียงเท่านี้ คอนเทนต์ของผลิตภัณฑ์ Body Key ก็จะมาปรากฏบนหน้าจอ สามารถเลื่อนหาคอนเทนต์ที่คุณต้องการได้เลย และหากเจอคอนเทนต์ที่ใช่โดนใจ คุณก็สามารถแชร์บนโซเชียลมีเดียของคุณได้เลย เช่น หากคุณอยากแชร์คอนเทนต์ Body Key ใหม่กลิ่นเบอร์รี่ ให้กดปุ่มแชร์ที่มีไอคอนลูกศรอยู่บริเวณใต้คอนเทนต์ด้านขวามือ สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการเพิ่มเติมลงไป เช่น รสใหม่มาแล้วต้องลอง เสร็จแล้วกดปุ่มแชร์สีฟ้าได้เลย คอนเทนต์ที่คุณแชร์จะไปปรากฏบนหน้า Facebook ของคุณ สร้างโอกาสที่เพื่อนบน Facebook ของคุณจะมองเห็น หากคุณต้องการหาคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ Artistry คุณก็สามารถใช้วิธีดังกล่าวกับ Facebook Artistry Thailand ได้เช่นเดียวกัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถหาคอนเทนต์ต่างๆใน Facebook และนำมาต่อยอดกับธุรกิจของคุณได้ง่ายขึ้น